สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ ต่อจากเมื่อวานนะ แต่ความจริงไม่ได้อัดต่อกันเท่าไหร่นะ ก็ ใช้เวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงทำอะไรเสร็จกินข้าวอะไรเสร็จนะแล้วก็มา อัดต่อนะครับกับกัปตันอเมริกา แพ็กกัปตันอเมริกา Brave New World นะก็เป็น วันนี้หรือคลิปนี้นะก็จะเป็น อีก deck หนึ่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ากัปตันกับไอ Torres อะกับ Falcon 2เนี่ยมันเล่นด้วยกันไม่ได้มันเล่นด้วยกัน ได้ไหมมันก็พอได้แต่ว่าไม่คุ้มที่จะเล่นเพราะว่าแซมมิวเซนมันต้องเล่นกับกัปตันอเมริกาและกัปตันอเมริกามันเล่นกับ ongoing เพราะฉะนั้น ไอ Torres เนี่ยมันเล่นกับเปิดตัวที่มี1จี้ มันจะทำให้เกิด skill เบิ้ลเหมือนกับหว่องแต่ว่าคุมทั้งสนาม1จี้ลงตัวไหนเบิ้ลทั้งนั้น นั่นเองก็ สยองมาก skill น่ากลัวจัดและเป็น 3-4 ด้วยคุณพ่อเล่นนึกว่ามันเป็น 2-3 โอ้ 3-4 ฮัลโหล โคตรยากที่จะเล่นนั่นเองแต่ก็ได้มาได้กุญแจจากตอนที่มันแจกนะก็7กุญแจตึงๆนั่นเองก็ดอกแรกมาก็จบอยู่ดีนะฮะไป พูดเยอะแยะก็คือดอกแรกจบอยู่ดีนะ ข้างตู้เป็นเนโมล่ากับมาลาคิดนะ โอ้โหเนโมล่าเลยแมวร้องนะฮะ ไม่ใช่มาลาคิดดิมัคคลีนะ โอ้ยพอนะพอเถอะพอแค่นี้ พอแค่นี้เถอะ ของเรา โอ้โห คือให้มาให้กุญแจมาเพื่อมาเปิด ชัดๆเปิดให้มาเปิดชัดๆโอ้เหมา อาเหมา เรียบร้อยอาเหมา เปงอาเหมาเรียบร้อยนะครับน่าจะทันนะ ทันอีกหนึ่งดอกเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าก็ยังได้เปิดกุญแจอยู่นะฮะ โอ้ยมา บ่นไว้เยอะพี่เลยดื้อไม่ยอมออกนะไม่น่าบ่นเลย น่าจะบ่นหลังจากที่กดไปแล้วนะ <laughs> ก็ Torres นะฮะ Falcon 2นะ ก็ deck ที่คุณพ่อจัดไว้เป็น deck จัด deck ลิงไว้ลิงหมาขำกิ้งลิงกับหมาไว้เพราะว่า มันใช้1จี้เยอะก็เลยมันน่าจะคุ้มที่จะเล่นกับไอ้ Torres เนาะแล้วใส่เป็นพวก Silver Sable คล็อกอะคล็อกคุณพ่อไม่ค่อยอยากใส่แต่ว่า มันก็ยังพอป่วนเขาได้อะ หรือเราจะเอาคล็อกออกแล้วไปใส่ตัวอื่นแทน เพราะว่ามันใส่ฮอกอายไม่คุ้มแน่ๆแล้ว1ตัว ที่มันเป็น skill เปิดตัวอาจจะมีอเมริกาแต่ เราลง turn 6ไง ปัญหาคือเราลง turn 6ไงเพราะว่าเราจะเล่นกับลิง ก็เลยเอา พลังเยอะไว้ก่อน อาจจะเอาเป็น เซรีนนะเอาเป็นลองเป็นเปลี่ยนเป็นเซรีนดู เพราะเซรีน skill ใหม่ นะมันก็ไม่ได้ดูดเนี่ยมันก็แค่2เหมือนเดิม อาจจะเป็นเบลดไปเลย ก็ค่าเท่ากันอยู่ดีเนาะ อาจจะเอาเป็นยอนดูแล้วกันเพราะ deck นี้คุณพ่อคิดว่าเล่นไอ้นั่นไม่คุ้มใช้ยอนดูน่าจะคุ้มกว่า ก็ล็อกเก็ตซิลเวอร์เซเบอร์นะครับท็อกซิกกับ Falcon เก่ายังใส่ไว้อยู่เพราะว่าจะเอามายกขึ้นมือนั่นเองแบ็กสวอนเอามาเสกให้เป็นศูนย์นะครับเอเจนต์เวนอมมาบวกพลังแล้วก็ หมากับลิงเอามาช่วยนะครับ ไอ ไคล่าเอามากันบึ้มนั่นเองก็เล่นอยู่แค่นี้นั่นเองนะฮะ ไคอีล่าจริงๆจะไม่ใส่ก็ได้นะดูแล้วไม่ค่อยน่าจะได้ใช้อาจจะใส่เป็น ออริทริฟตัวอื่นอย่าง โอ้ยกินกอบลินหรืออาจจะเป็นพวกไอ มิสเตอร์ดิโอก็ได้เขาขอลองดูก่อนละกันอันนี้ก็ ไม่ได้ลองไม่ได้มีรู้ skill ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ โอเค ล็อกเก็ตเฮลคิเช่นมาคุ้มกับเรานะ เดอะฮูดไคอีล่าเดอะฮูดก่อน โอ้เจอกับ deck mini แล้วก็ลงเป็น Agent เนาะคุ้มกว่า Agent ไว้สักข้างหนึ่ง อิกดาชิล ลงขวาเลย Agent อ่ะลิงอย่างน้อยลิงมา อย่างน้อยลิงเราก็ยังมาขาดแค่ นิดหน่อย บวกจี อ๋ออีตอเลสมันโดนลดพลัง งั้นลงเป็นตอเลส แล้วก็ลงเป็นไอ้นี่แล้วเราท็อกซิกยกได้ ทำไมลงมาบ่อยๆกลาง พี่ต้องลงซ้ายแล้วปะพี่ลงกลางเฉย ลงกลางเฉยนะ ผมนี่งงเลยอ่ะ โอเคโอเค คุ้มอยู่นะ เลียขึ้นไป แล้วก็ลงแบ็กสวอน turn หน้า active แล้วลงฮิตมังกี้ ถ้าไม่ตายซะก่อน แบ็กสวอนขวาเนาะ เชน่า โอเคมีบ๊อบเดี๋ยวบ๊อบจะโดด ถ้าบ๊อบโดดมาขวาแล้วก็ยิ้ม บ๊อบโดดไปเยี่ยม โดดไปซ้ายพูดผิด <laughs> ขวากี่โมง อ่ะ เราต้องลงไปสวอน turn ที่แล้วดิ โอ้ โอ้ไม่ เล่นผิด เล่นผิดเลยเหมียว เล่นผิดเลยนะเหมียว แมวยังเซ็งเลยแมวยังว้าใส่เราเลย แต่เราจะได้ demon 2ตัว ก็ขอลองดูละกัน เคลือบ ต้องลง Black Swan turn ที่แล้วนะลงผิด เล่นผิดชีวิตเปลี่ยน เอ๊ะ ได้ตัวเดียวแสดงว่าต้องลงพื้นที่มันเหรอ พื้นที่ที่การ์ดนี้อยู่ โอเค โอเคซึ้ง โอเคซึ้งได้ครับพี่ โอเค พี่ครับได้ครับพี่ ปวดหัวเลย10 10 หนึ่งครั้งได้ไหมหมุนอย่างนี้ไม่หนึ่งครั้ง3 3 4 5 6 7 8 9 9 21ขวาก็ใหญ่ป่ะ มิทิก โอ้ my โอ้ my god อ้าว โอ้ อ้า เนี่ยเป็นซะอย่างนี้ โอเคต้องลงพื้นที่ที่มันอยู่ด้วย โอเค อ่านไม่สะอาดไม่ละเอียดเองเนาะ ถ้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้ยปวดหัวเลย อือฮึ อือฮึอือฮึ ก็คือว่าโครงเนี้ยยังโอเคอยู่นะ ขอลองอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคมาขอลองอีกที มันต้องลงพื้นที่ที่มันอยู่3จี้ก็แสดงว่าเป็นหว่องแบบเล่นกับตัวเล็กอย่างเดียวเพื่ออะไร แต่ได้พลังเยอะไม่เถียง พลังเยอะกว่าหว่องน้อยหนึ่งนะน้อยเดียวนะ เจอแคปทันอเมริกา ยิงแคปเปล่ายิงแคปเปล่า ยิงแอนท์แมน ลงกลางไม่ได้แล้วหนึ่งนะกัปตัน หมาเราก็ด้วย <laughs> ก็เลยหมาก็ด้วยนี่หว่า หมาก็ลงไม่ได้เหมือนกัน โอ้กัปตันเข้ามาแล้ว ได้ลิงสองตัว เขาฟาร์มขวาบอกว่าฟาร์มกลางได้ด้วย มาดามเว็บ เดอะฮูด มันโดดมาบวกทีละเท่าไหร่บวกทีละสอง เคลือบ อ้าวแล้วเขาไม่มูฟโล่เหรอ ทำไมเขาไม่มูฟโล่ อ๋อดูม เล่นกับดูมอ๋อมุมกลางไม่ได้เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจ โดดมาขวาแล้วก็โดดมาซ้าย กระโดดมาซ้ายอีกที ไอออนแมน ซิลเวอร์เซเบอร์ โดดมาขวา โดดมาซ้าย เหรอ โดดมาขวา มันต้องปิดหนึ่งเลนเพราะอย่างนั้นมันต้องปิดอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ไหวไหม โอ้มูฟดูม ลิงปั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 ง23ปังปัง อุ้ยอ่ะ โอ้ย แพ้ไปแค่แต้มเดียว ไอความดีที่ทำมาทั้งหมด ในเกมแซมวิลสันโดน <laughs> ไอ Torres ทำลายยับยุยี่หมดนะ คือถ้าอย่างนี้มันก็เล่นหว่องก็ได้ปะ เออ เอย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  สังเกตนะต้องดูตานี้นะว่านี่มันใช่บอทเลยป่ะเพราะว่า ตานู้นๆน่ะไออย่างเงี้ยมันเป็นบอทนะ มันแค่ไม่มีไอ้นี่เฉยๆแต่มันเป็นบอทอะ แบ็กสวอนมาตาแรกถ้าลงแบ็กสวอนได้ก็แพ้อยู่ดีเนาะ บัฟไปก็เท่านั้นบัฟก็โดนอยู่ดี โอ้สคอร์เราเกิล ไม่ได้เล่นในแม็กซ์วอนหนึ่งตัว โอเค Falcon มา ก็ลงเป็นเอเจนต์ แล้วก็ลงเป็นแวร์วูฟ แล้วก็ลงตัวเล็กกับ Falcon ได้เนาะ โอเคสวยอยู่ น่าจะบอทนะดูจากความรวดเร็วในการลงขอแนบเลยแล้วกัน ขอสแนปเลยแล้วกัน โดดมากลาง โดดไปแล้วก็โดดมา บอท แสดงว่าตอนนี้มันเอามันบอทมันจะมีแคลนด้วย <laughs> เอาที่สบายใจ ยก โดดมากลางเธอน่าลงซิลเวอร์เซเบอร์คู่กับท็อกซินได้ข้างซ้าย โอเคแล้วมันลงลิงทางสุดท้ายได้ โอเค ซ้ายตายหมด มีแองเจิลมา
เปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
โอเค ปังปังแล้วก็เลียขึ้นแฟบ เรียบร้อยเล่นผิดเสร็จแล้วโดนแล้ว โดนแล้วเรา เพื่ออะไรนี้ ทำไปทำไมนี่ทำไปเพื่ออะไรนี่ แต่ยังไงก็ต้องเล่นหมาอยู่ดีเนาะ ก็จะลงเป็นหมา ลงเป็นไอ้นี่เพื่อที่ให้โดดมานี่แล้วก็โดดกลับคืนไปขวา เมียนั้นก็ลงลิงได้ละ <laughs> ทำไมนี่ ทำไมถึงทำเป็นแบบนี้ทำแบบนี้เพื่ออะไรกัน ปังปัง โนวา โดดไปใหม่ ฮู้ฮู้เดท อ่ะบอท แสดงว่าตอนนี้บอทมีแคลนแล้วนั่นเองเนาะ ก็โดนอยู่ดีนะโดนอยู่ดี Snap คืนมาได้นะกลับมาสู่จุดเดิมของเรา ปวดหัวเลย มันคุณพ่อยังไม่คิดเลยไม่รู้ว่าจะเอาอี Torres เนี่ยอี Falcon 2เนี่ยไปเล่นกับอะไรดีนอกจากนี้นะเพราะว่า มันเหมาะกับการที่จะเล่นกับไอ้นี่อย่างเดียวเลย คือ มันเล่นกับตัวเล็กอย่างเดียวอะแล้วมันก็ต้องเล่นกับพวกเนี้ยลิงหมา คำกิ้งลิงหมาอยู่แค่เนี้ย มาหมดเลย โอเค ใส่ล็อก หรือไม่ก็อาจจะไปใส่ไอ้พวกไอ้นี่เพิ่มขึ้นมาทำให้ อาจจะใส่เป็น แต่คุณพ่อคิดว่าจะใส่ไอ้นี่มามันก็ไม่คุ้ม ใส่ไอ้ ถ้าเราจะไปใส่ วิแคนมาก็ไม่คุ้มที่จะยัดเข้าไปเพราะว่าที่มันแน่นที่มันเต็มต่อให้เราจะมีจี้เยอะมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีที่ยัดจี้ ห้ามลืมลง เคลือบไว้ก่อน ได้จั่ว แต่มันก็จะลงเป็นแบ็กโซวอนคู่กับ Falcon โอ้เดินเนกาทีฟ เราได้จั่วอย่างนั้นเราได้จั่วขึ้นมาก่อน ท็อกซิน หมาโดด โดด เก็บหมด แล้วค่อยลงท็อก turn หน้าแล้วก็ลงเป็นท็อกซินคู่กับพวก ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตกับซิลเวอร์เซเบอร์ อาจจะเอายอนดูโอ้โห เหลือหนึ่งใบไม่ได้จั่วยอนดูบึ้มทิ้งไปเลยแล้วกัน ยอนดูบึ้ม ไอ้นี่ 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 เอาใหม่ มันจะไม่ได้โดด เพราะฉะนั้นยอนดูต้องมาตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่ หมาจะโดดถ้ามีที่ แต่ว่าไม่ต้องโดดละกัน โดดมาแค่ที่เดียวพอ โรก เทิร์นต่อไปเขาจะลงได้แบบบึ้มบึ้ม โอ้โห แล้ววันหน้าไม่คุ้มเลย ขวาเสีย แล้วลืมกดแบ็กสวอนด้วย ชิบหายแล้ว งานเข้า แล้วไม่ได้ใช้นี่อีก เข้าไป เอาที่สบายใจนะ ทำอะไรแต่ละอย่าง ได้เล่น Torres แต่ไม่คุ้มที่จะเล่นละ ลืมกด โดดไป โดดกลับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลงเป็นลิงก่อน แล้วก็โดดไป โดดกลับ โดดไป เอ๊ะ ไม่ทันแล้ว ชิบหายแล้ว มันชิบหายหมดแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย ไอรอนแมน มิทิก กอเดอะก็อดบูชเชอร์ มิทิก <laughs> มันชิบหายหมดแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ก็น่าจะได้เห็นแล้วนะว่าพี่ Torres เรา สร้างความเจ็บปวดขนาดไหนนะ อาจจะเป็นเพราะ deck ที่คุณพ่อบิวมามันอาจจะยัง ไม่ค่อยเข้ามือนะเพราะว่า เอาจริงๆคุณพ่อก็ไม่ได้ quest ผ่านด้วย อย่างใน quest เราก็ผ่าน ก็ deck มัน อาจจะยังไม่เข้ามือจริงๆหนึ่งแล้วอาจจะเพราะว่ายังไม่เข้ามือจริงๆอาจจะต้องไปโมกว่านี้นิดนึงเนาะ ตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็น่าจะได้เห็นแล้วนะว่าพี่ Torres เราเป็นยังไงนะเพราะว่า เอาจริงๆจะเล่นกับมันอะ อย่างที่บอกนะมันเล่นกับตัวเล็กเท่านั้นอะมันเล่นกับ1จี้ใน locate แต่เล่นพ่อก็ว่ามันอยู่นอก locate ได้ก็คิดว่าโอเคถ้ามันอยู่นอก locate ได้อะ แต่ว่ามันบอกว่า1จี้ใน locate เท่านั้นแหละ ความปวดหัวก็เปิดขึ้นมาทันทีนะฮะ ก็เป็น deck ที่แบบก็พอได้แต่ว่า เก่งไหมก็ ไม่ถึงขนาดว่าเก่งมัดแฮปมัดมี แล้วลงกลาง เยี่ยมไปเลยว้าว โอเคเอเจนต์แต่ก็ไม่มีผลกับเราอยู่แล้วเนาะ ไม่มีผลอะไรกับเราอยู่แล้ว เทือกเขา ไม่ใช่เทือกเรา โอ้ Falcon ผมต้องหา พี่ Falcon อ่ะยอมไปก่อน ไม่ยอมกิมไม่ยอมจะสู้ยังไงนะ อีกทีอีกตาหนึ่งแล้วกัน เอ้ยตาย เราจะทำยังไงให้มันเล่นได้กว่านี้ quest ผ่าน มา จบตานี้เรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะ แก้เครียดแก้เขินนะฮะสุ่มกาชากันดีกว่า ที่อย่างนี้ Falcon มาเจอกัปตันอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่แปลกใจนะที่จะเจอกัปตันเพราะว่ามันเป็น deck ที่คนเล่นเยอะในตอนนี้เนาะ นิโคมิโนรุ แลบของชูริ ซิลเวอร์เซเบอร์ ปังปังแล้วก็บวกอีก2ตอนนี้ Falcon คุ้มนะ เราสามารถลง Demon แล้วก็เอา Falcon ไป buff ให้ Demon ก่อน อย่างนี้เป็นต้นเป็นกิ่งเป็นใบ ก็จะเป็น16 12ใหญ่มาก โอ้คนเล่นกัปตันอเมริกาคู่ ขยะ <laughs> มือกี่ใบนะ มือผมมีกี่ใบนะ ฮะ ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะได้เล่น ล็อกเก็ต เราจะลงขวานะ เขาไม่มีเหตุผลที่จะไม่ลงขวาปะ เพื่อจั่วได้ toxic เนาะ hand grab แล้วก็จะดึงไปกลาง เซเบอร์ เซเบอร์โดนดึง กลางโดนล็อกอ๋อแต่เขาอ๋อแต่โลไม่ได้ เล่นฮะโอเค พี่ Torres เราได้โชว์ในคลิปในแผ่นสุดท้ายของคลิป จะบ้า toxic พี่ toxic มาพอดี เรา มัว โอเคเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องแพ้นะเพราะว่า กลางเขาโดนกลางที่จะต้องใหญ่โดนขึ้นไปแล้วแล้วก็กัปตันไม่ขึ้นนะมันโลต่อให้ขึ้นทันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะโลก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น ตามนั้นเลยนะฮะก็ ถือว่าเป็นรีวิวนะอาเหมารีวิวนะก็ อย่างที่เห็นนะ มันก็เล่นได้แต่ deck เจาะจง deck เล่นกับตัวเล็กเล่นอาจจะเล่นกับหมาเล่นกับลิงได้ ชอบเล่นลิงเล่นได้ ทำให้มัน มีหว่องสองเลน คิดสั้นๆต้องมีหว่องสองเลนหรือมีหว่องที่ค่าไล่ลดลงก็ได้ นั่นเองก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ 1G เยอะเพราะว่าเรายกอยู่แล้วเราเป็น deck bounce อยู่แล้วเราอาจจะยกขึ้นยกลงอยู่แล้วก็อาจจะลดไปใส่เป็นเหมือนเดิมที่คุณพ่อบอกไปใส่เป็นพวก มิสเตอริโอพวกนี้มาเพิ่มก็ได้หรือบางคนบาง list ก็อาจจะไปใส่พวกไอ้ อะไรนะ ไอ้พวกไอ้นี่เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะ ใช้สายยาราคาแพง โอเคเล่น10ตานะครับ re season เขาจะได้ของมา variant ลึกลับใบแรก ได้เป็น โอ้พิกเซลโมเบียส ไม่ปลดเล่มด้วย เจ็บเหลือเกินเจ็บตรงที่ไม่ปลดเล่มให้เราด้วย ปลดเล่มยังจะไม่เจ็บนะมาไม่ปลดเล่มอีกต่างหาก quest พันธมิตรคุณพ่อไปกด epic มา2 quest นะ มา เดี๋ยวคุณพ่อ pause คลิปแล้วมาตอนที่ แลกกล่องเกลือแล้วนะ อ่ะ แลกได้4กล่องเกลือนะฮะก็ ที่เคยบอกนะว่ากันว่านะ เปิดในคลิปมักจะได้ของดีนะฮะ ดีกี่โมงนะ เอื้อ กล่องที่2เอ้ยพิกเซลเอ้ยไม่ตบปากพิกเซลอะไร โอเคได้แผ่นดานสตูดิโอนะฮะ โอ้โหพิกเซลตบปากแทบไม่ทันนะพิกเซลกี่โมงพิกเซลอะไร พิกเซลอะไรฮะได้กล่องแพนโดล่า1เม็ด150 เคลนะฮะแล้วก็ กล่องสุดท้ายนะฮะ แวเลียนป่ะแวเลียนไปนี่อ๋อไม่มา ก็ ประมาณนี้นั่นเองนะครับกับ Jaquin Torres นะ ก็ตามนั้นเลยนะฮะไป ถ้าแบบผมเล่น bounce แนะนำนะฮะเล่นหมาแนะนำนะครับแต่ว่า ถ้าแบบ เอ้ยผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีเหมือนกันก็อยากจะกดไว้อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้ละกันนะกับพี่ Torres นะครับไว้เจอที่หนึ่งอาทิตย์หน้าวันนี้คุณพ่อไปแล้วไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ